สวัสดีครับผมวันนี้พบกับ Instructor Jack จาก Call Me Pilates นะครับ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันในหัวข้อ Exercise for Health Core Stability เพื่อป้องกันอาการปวดหลัง และป้องกันอาการบาดเจ็บจากการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับ ท่าแรกนะครับผมเป็นท่าที่ชื่อว่า Dead Bug นะครับ เป็นท่าที่สามารถทำกันได้ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำกันยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนอนราบไปกับเตียงหรือกับพื้นก่อน นอนราบไปเลย หลังจากนั้นนะครับผมเราจะชันเข่าขึ้นมาทั้งสองข้าง กดหลังติดพื้นไว้เป็น keyword เพื่อป้องกันอาการหลังแอ่นนะครับ หลังจากนั้นเราจะหายใจเข้าให้ท้องป่อง แล้วยก Table Top เกร็งหน้าท้อง ขาเข่ากับข้อสะโพกตรงกันเป็นแนวเดียว เป็นฉาก 90 องศา หลังจากนั้นค่อยๆชูมือชี้ฟ้าตรง แล้วหายใจปกติ หายใจเข้าแล้วหายใจออกให้ยาวๆ อย่าลืมกดหลังติดพื้นเสมอ ทำอย่างน้อย 10-12 ลมหายใจ 4 5 6 7 8 9 10 เมื่อทำครบแล้วค่อยๆลดขาลงช้าๆ และลดมือลง หลังจากนั้นค่อยๆตะแคงตัวและลุกขึ้นมานั่งตรง แบบนี้ท่าต่อไปนะครับ ท่าที่ 2 ชื่อว่าท่า Bird Dog นะครับ เป็นท่า reverse ตรงกันข้ามกับท่าแรก ท่าแรกเราจะนอนหงายใช่ไหมครับ แต่ว่าท่าต่อไปเราจะนอนคว่ำมาดูกันเลยว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตั้งท่าคลานก่อน โดย checklist ข้อมือ ศอก และก็ข้อไหล่จะเป็นแนวเดียวกันตรง ไม่ over หรือไม่เข้ามาลึกจนเกินไป แล้วก็กางมือออกให้เต็มฝ่ามือ ไม่หุบมือหรือตะแคงมือแบบนี้ ให้กางมือออก หลังจากนั้นเช็คข้อเข่า ข้อเข่าให้ตรงกับข้อสะโพก ถอยให้ตรงกับข้อสะโพกพอดี เท้าตั้งส้นเท้าขึ้น จิกปลายเท้าลงพื้น หลังจากนั้นหลังไม่แอ่นจนเกินไปให้กลับมาเป็น neutral spine หายใจเข้าช้าๆ เต็มท้อง แล้วหายใจออกค่อยๆ ถีบขาตรงสไลด์ไว้กับพื้นแล้วยกขึ้น หลังจากนั้นหายใจเข้าค่อยๆ ย่อลงกลับมาที่เดิม หายใจออกถีบ 2 3 4 keyword ของเรานะครับ คือเราจะไม่เตะสูงจนเกินไปแบบนี้ จนหลังแอ่น หรือไม่ก็เตะจนตัวบิด อย่างนี้ไม่เอานะครับ พยายาม keep ความนิ่งไว้ ให้ตัว stable ที่สุด หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกค่อยๆ สไลด์ขาถีบและยกขึ้น แล้วค่อยๆหายใจเข้ากลับมาที่เดิม ท่านี้นะครับผมจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับบริเวณกล้ามเนื้อก้นและ hamstring นะครับ ช่วยเป็นฐานให้กับร่างกาย และช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บของบริเวณสะโพกด้วยนะครับ โดยเจ้าท่า Bird Dog นี้นะครับ จะแนะนำเป็นที่ครั้งละ 8-12 ครั้งนะฮะ โดยเราจะทำกันสลับข้าง การฝั่งละ 8-12 ครั้ง ถ้าใครคิดว่าตัวเองแข็งแรงแล้วสามารถยกแขนเป็น option เสริมได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นท่าที่ 3 นะครับ ชื่อว่าท่า Mountain Climb ครับ ซึ่งท่านี้เป็นท่ายอดนิยมในคลาสที่คุณผู้หญิงชอบเล่นใช่ไหมครับ แต่ว่าหลายคนอ่ะยังเล่นผิดกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้นะครับผมท่าที่ถูกต้องเป็นยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตั้งท่าก่อน checklist เหมือนเดิม บริเวณแขนให้เป็นท่อนตรงกันตั้งแต่ข้อมือ ข้อศอก และก็ข้อไหล่ วางมือให้เต็มทั้งฝ่ามือ หลังจากนั้นนะครับผมค่อยๆเหยียดขาออกไปทั้งสองข้าง ตั้งตรง เป็นท่าวิดพื้นท่าเตรียม หลังไม่แอ่นจนเกินไป หรือไม่ยกก้นสูงจนเกินไป ให้เป็น neutral spine พอดี หลังจากนั้นก็ผมหายใจเข้าช้าๆ แล้วยกเข่าขึ้นหายใจออก ลำตัวมั่นคง 2 3 4 5 6 7 8 แล้วค่อยๆทิ้งเข่าลงช้าๆ กลับมาเป็นหน้าท่านั่งนะครับ โดยท่านี้นะครับผมจะทำอย่างน้อย 8-12 ครั้ง keyword ของเราก็คือจะทำให้ตัวนั้นเป็น neutral spine อยู่เสมอ ไม่หลังแอ่นหรือไม่รีบขยับเท้าจนตัวบิดไปมาจนเกินไปนะครับ ในท่าสุดท้ายแล้วนะครับผมท่าสุดท้ายเป็นท่าที่หลายคนนะครับจะยอดนิยมเลยอีกท่าหนึ่งก็คือท่า side plank นั่นเองนะครับ โดยเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอน side plank ที่ถูกต้องกันนะครับว่า side plank ที่ดีนะควรจะทำยังไงบ้าง โดยขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราวางศอก อย่างนี้ ให้ระดับศอกกับไหล่เป็นแนวเดียวกัน ไม่โอเวอร์ หรือไม่เข้าใกล้ตัวจนเกินไป พยายามดูให้ตัวศอกกับตัวไหล่เป็นแนวเดียวกัน หลังจากนั้นนะครับผม ถ้าเป็น beginner จะแนะนำให้เอาเท้าบริเวณที่อยู่ด้านบนมาไว้ทางด้านหน้า โดยปลายเท้าจะชี้ตรงไปข้างหน้า แล้วหลังจากนั้นเท้าข้างหลังก็จะเหยียดตรงแบบนี้ เราจะแอ่นสะโพกมาทางด้านหน้า มือเท้าเอว หายใจเข้าเต็มท้องแล้วหลังจากนั้นเราก็จะดันตัวขึ้น หายใจออก และเกร็งค้างไว้อย่างน้อย 3 ลมหายใจ 2 3 แล้วหลังจากนั้นค่อยๆลงช้าๆ แล้วทำสลับข้าง เช็คลิสต์นะครับ อย่าลืม ตัวศอกตรงกับแนวไหล่ เอาเท้าที่อยู่ทางด้านบนมาไว้ข้างหน้า ปลายเท้าหันไปทางเดียวกับทางหน้าหันนะครับ เท้าที่อยู่ข้างล่างเหยียดตรง หายใจเข้ามือเท้าเอว แล้วหลังจากนั้นหายใจออก ตัวยกขึ้นเหยียดสะโพก แล้วหายใจอย่างน้อยลม3ลมหายใจนะครับ 2 3 แล้วค่อยๆลงช้าๆ เจ้าท่านี้นะครับผมจะเป็นท่า side plank แบบ beginner นะครับสำหรับคนที่เพิ่งหัดเริ่มเล่นนะครับ แต่ถ้าท่านใดพอมีประสบการณ์แล้วนะครับ สามารถเหยียดขาไปทั้งสองข้างพร้อมกันได้เลย ซ้ำกันอย่างน้อย 3-5 รอบนะครับ ตามความฟิตของแต่ละคนเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปออกกำลังกายในวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะทำได้นะครับ โดยวันนี้นะครับครูแจ็คจะขอฝากอะไรไว้อย่างหนึ่งนะครับ โดยช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าสถานการณ์ตัวโควิด -19 นั้นกำลังระบาดอย่างหนัก ขอให้ทุกคนนะครับผมป้องกันตัวเอง สวมแมสและไม่ออกไปในที่สาธารณะนะครับ เมื่อมีอาการนะครับผมให้ไปพบแพทย์หรือรอดูเฝ้าอาการ 14 วันนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับ สวัสดีครับ